จะบอกไม่เตือน
อ๋อนี่นะครับดูนะครับ แมวก็จะเสร็จแล้วครับ แมวมีหนวดมีขนตาด้วยนะครับ นี่แมวผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ดูนะครับ
แมวหลากสี
ฮะ
แมวหลากสี
แมวหลากสีโอ้โหเพื่อนๆดูนะครับ
เนไปทำ skill แมวมา
โอ้โห skill แมว
มี skill ขนด้วยนะ
รอ
skill เท้า
skill เท้า
ไปเติม skill ปืนได้
อ๋อหนูดูเกมเยอะไปปะลูกใช่ไหมรู้จักต่อตอร์ปิโดเหรอ
หนูชอบดู สนุกเกม ดูเกมแต่ไม่เล่นเกม
อ๋อ โอ้โหแมวหน้าเหลืองเชียว
เติมไปมันมักหน้าอยู่
อ๋อแมวมาร์กหน้าโอ้ทำสวยด้วยเหรอเนี่ย ใช่ไหม
แมวมักหน้าแมวมักหน้า
โอ้โห นี่ครับจะเสร็จแล้วนะครับตัวนี้
แมวมันกำลังมักหน้า
แมวสี่เหลี่ยมของน้องสุใจ
นี่มันแมวสี่เหลี่ยมผืนผ้าต่างหาก
ตั้งชื่อว่า
แมวสี่เหลี่ยมผืนผ้า
แมวสี่เหลี่ยมผืนผ้า โอเค
ไอ้ก็หัวมันสี่เหลี่ยม